มีมาให้ชมอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ เป็นรุ่นเก่าเลยนะ ผ้าฝ้ายทอมือรุ่นเก่าเลย แต่ว่ามีการพิมพ์ลายนะคะ เป็นการพิมพ์ลายแล้วก็ปักคริสตัลนะคะ ปักปล้องชนิดต่างๆนะคะ ได้สวยงามมากนะคะ งานปักนะ หนูบอกเลยว่าปักทั้งหมดเลยนะคะ ปักทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ ปัก ปักหมดเลย ปักจนถึงข้างหลังเลยนะคะ มุกข้างหลังเนี่ยสวยมากเลย เป็นคริสตัลที่สวยนะคะ ให้ดูรายละเอียดของชุดนะคะ เผื่อชอบนะ ใครเก็บเอาไว้ ชุดนี้สามารถใส่ไปลอยกระทงได้ หนูการันตีความสวยนะคะ ชุดนี้ใส่ไปลอยกระทงได้เลย คุณดูรายละเอียดนะคะ คุณดูรายละเอียดงานปักเนี่ยค่ะ สวยมากๆ ใส่เป็นชุดราตรีนะคะ ใส่ไปลอยกระทงได้เลย ใส่เป็นเดรส แต่เป็นเดรสที่ร่วมสมัยนะคะ เป็นชุดเดรสที่ทันสมัยร่วมสมัยมากๆ ดูงานปักดอกพิกุลนะนะคะ ตรงนี้เป็นงานปักดอกพิกุลแล้วก็ใส่มุกนะคะ คาดตรงเอว ตรงเอวเนี่ย ดีเทลการแต่งให้ดูทันสมัยคือจับจีบนะคะ จับจีบกระโปรงทั้งหมด สีของเขาจะเป็นสีเขียวปีกแมลงทับนะคะ สีเขียวปีกแมลงทับ สวยมากนะคะ เป็นเขียวปีกแมลงทับ มีความหม่นหม่นนะคะ มีความหม่นหม่น แต่มีความเหลือบปีกแมลงทับอย่างนี้เลยค่ะ มีความเหลือบปีกแมลงทับนะคะ ตัวนี้เป็นงานทอสวยมาก และเนี่ยคือเอ่อชายกระโปรงนะคะ คือชายกระโปรงเนี่ยค่ะ กระโปรงเนี่ยปักรอบเลยนะคะ ปักรอบชุดสวยๆอย่างนี้เลย นี่ ชุดนี้ตัดให้ลูกค้าเช่าที่ร้านนะคะ ไม่กี่ครั้งนะคะ ตัดให้ลูกค้า